สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานกีฬาสีบ้านร่องหวายอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายเหมือนเดิมเลยนะครับ
เพิ่มเติมมีตัวป่วนมาด้วยค่ะวันนี้นะ
วันนี้นะครับจะมีกิจกรรมอะไรบ้างลองไปดูกันนะครับ ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
ไปดูกันเลย
เก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกปีสองปีพี่ก็รวยทำงานหาเงินไม่ก็หวยถ้าหากไม่สวยจริงๆเก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อนจะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเขินมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกท
ของขวัญกลับบ้านยัง
ง่วงแล้วกีลับบ้านกันนะคะ
ตอนนี้ไม่มี
กลับบ้านก่อนนะครับของขวัญง่วงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนกลับขอคนละหนึ่งใจกับหนึ่งคอมเมนต์นะครับ
น่าซื้อยังต้องผ่อน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บางคืนต้องนอนบนฟุตบา ท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประหยัดให้เธอเพียงเท่านั้นสักวันต้องรวยจริงๆเก็บใจเอาไว้รอ